ขอเชิญทุกท่านรับชม VTR วิธีบริหารการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของโรงเรียนบ้านทรายขาวจังหวัดกระบี่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ครับ
ค่ะและต่อเนื่องด้วย VTR การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียนหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมเกี่ยวกับวิธีการบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านทรายขาวในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านทรายขาวมีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด น่าอยู่ และปลอดภัย เห็นไหมล่ะคะว่าบริเวณทางเข้าโรงเรียนบ้านทรายขาว มีป้ายติดอยู่เกี่ยวกับแนวทางการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษาการเปิดภาคเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
โดยโรงเรียนบ้านทรายขาวมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดังต่อไปนี้ มีการจัดทำแผนเปิดเรียนแบบออนไซต์และแผนเผชิญเหตุ เพื่อรองรับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการรณรงค์และสนับสนุนให้ครู ผู้ปกครอง นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน ได้รับวัคซีนครบทั้ง 22 คน คิดเป็น100%นักเรียนในช่วงอายุ 12 ปีขึ้นไป จำนวน 148 คน ประสงค์รับวัคซีน 110 คน คิดเป็นร้อยละ 74.32 และผู้ปกครองจำนวน 792 คน ได้รับวัคซีน 255 คน คิดเป็นร้อยละ 32.12 จัดให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านทรายขาว ได้รับการตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยการเตรียมความพร้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีโครงการพัฒนาการเรียนการสอน และส่งเสริมสุขลักษณะอนามัยที่ดี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และโรงเรียนได้ผ่านการประเมินตนเองในระบบ Thai Stop Service Plus ของกรมอนามัยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการตรวจเยี่ยมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน จากนายสพลชูทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนบ้านทรายขาว มีผู้ติดเชื้อโควิดอย่างต่อเนื่อง และมีนักเรียนบางส่วนอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ต้องกักตัว ทางโรงเรียนจึงร่วมประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทรายขาว และได้สำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครอง เรื่องการเปิดเรียนแบบออนไซต์ พบว่าผู้ปกครองไม่มีความประสงค์เปิดเรียนแบบออนไซต์ คิดเป็นร้อยละ 85 และผู้ปกครองที่มีความประสงค์ให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ คิดเป็นร้อยละ 15 โรงเรียนจึงใช้รูปแบบการสอนแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญวัดอุณหภูมิกดเจลล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือเลยครับลูก เก่งมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญไปดูที่บอร์ดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอยู่ห้องไหนคะ อนุบาล2ค่ะ อนุบาล2นะคะ อนุบาล2อันนี้เลยค่ะ สแกน QR code อันนี้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไลน์ของกลุ่มอนุบาล2นะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองสามารถติดต่อคลิปการสอนนะคะ หรือว่าวิดีโอนะคะ หรือว่าข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนผ่านช่องทางไลน์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าผู้ปกครองมีอะไรซักถามนะคะ ก็สามารถแจ้งหรือว่าถามคุณครูประจำชั้นนะคะ ผ่านทางไลน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเบอร์ติดต่อของครูประจำชั้นโดยตรงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคาบภาษาไทยเรียนออนไลน์ by ครูเหมียว ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ปิ๊ง
Where are you? Where are you? อยู่ไหนนะ เด็กๆอยู่ไหนนะ เจอแล้วอยู่นี่เอง
Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 26 นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของ our food นะคะ our food ก็คืออาหาร
บรรยากาศการสอนในกลุ่มไลน์ห้องเรียน มีการสอบถามให้คำปรึกษาแก่นักเรียน มีการสร้างแบบทดสอบเพื่อวัดและประเมินผลผ่านโปรแกรม Google Form มีการจัดการเรียนการสอนผ่าน LINE Meeting เพื่อพบปะ พูดคุย และให้คำปรึกษาแก่นักเรียนโดยตรง
หลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอการสอนของครูกันแล้วนะคะ ต่อไปเราไปชมผลงานของนักเรียนกันบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายราชานนท์มาโอสถอยู่ชั้นป .2/1 วันนี้ผมจะมาอ่านรู้จักคำนำเรื่อง คู่ ตู้ ซื้อ ก้าว อ่าน ชิม เงิน
หลังจากที่เราได้ชมผลงานของนักเรียนกันแล้วนะคะ นอกจากนี้คุณครูยังได้จัดทำรูปเล่มรายงานการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นประจำทุกเดือน เพื่อรายงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะ สัมภาษณ์ผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านทรายขาวนะคะ ว่าผู้ปกครองมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมของ เรียนการเรียนออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือมาในรูปแบบแต่ละรูปแบบมีหลายรูปแบบอะค่ะมีทางเรียนออนไลน์ทางในไลน์นะคะและถึงกับมันมีส่งชีต
ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการจัดการเรียนการสอนไม่มีที่สิ้นสุด เพราะผู้บริหารคณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบ้านทรายขาว ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนหัวหินเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ ตั้งอยู่เลขที่ 184 ถนนชมศิลป์ ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายสุชาติปรีเปรม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายอภิชาติจุลพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน การบริหารงานแบ่งเป็น 5 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายแผนงานและการประกันคุณภาพการศึกษา สืบเนื่องจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทางโรงเรียนจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์มาโดยตลอด และกระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายให้เปิดภาคเรียนที่ 2 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ในรูปแบบออนไซต์ โรงเรียนหัวหินจึงมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนได้ประเมินตนเองในระบบไทย Stop COVID Plus ของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข โดยปฏิบัติตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ดังนี้ 1. มีมาตรการวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้ปกครองทุกครั้งที่เข้าสถานศึกษา อีกทั้งมีการสังเกตอาการของผู้ติดเชื้อ มีการลงทะเบียน มีจุดคัดกรอง 2. กำหนดนโยบายให้ทุกคนที่จะเข้าสถานศึกษาสวมหน้ากากอนามัย มีจุดล้างมือตามจุดต่างๆ มีเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือตามจุดต่างๆ บริเวณอาคารเรียนอย่างเพียงพอ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน 3. โรงเรียนหัวหินมีการจัดห้องเรียนเพื่อความปลอดภัยโดยจัดโต๊ะเรียน สถานที่รับประทานอาหาร เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ยึดหลัก Social Distancing มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดโดยใช้น้ำยาทำความสะอาด แอลกอฮอล์ และฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเสมอ 4. ด้านสถานที่ได้มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการทำความสะอาดห้องเรียน และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน หลังจากการใช้งานทุกครั้ง และพ่นยาฆ่าเชื้อจุดสัมผัสเสี่ยงร่วม 5. โรงเรียนหัวหินจัดทำแบบสำรวจความพร้อมของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยทำแบบสำรวจความเสี่ยงของสถานศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด-19 ด้วย Google Form 6. โรงเรียนหัวหินมีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ แนะนำเรื่องสุขอนามัย ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ มีการเตรียมความพร้อมโดยการประสานงาน บริการ และอำนวยความสะดวกในการเข้ารับวัคซีน โดยโรงเรียนหัวหินมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 176 คน ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 176 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 จำนวน 169 คน คิดเป็นร้อยละ 96.02 จำนวนนักเรียนโรงเรียนหัวหิน 2,420 คน ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 2,323 คน คิดเป็นร้อยละ 95.99 ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 จำนวน 1,744 คน คิดเป็นร้อยละ 72.07 นักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 0.66 นักเรียนที่ไม่ประสงค์ขอรับวัคซีนจำนวน 81 คน คิดเป็นร้อยละ 3.35 จากผลการประเมินตนเองสำหรับสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผลการประเมินอยู่ในระดับสีเขียว สามารถจัดการเรียนการสอนปกติในชั้นเรียนได้ ก่อนการเปิดภาคเรียนได้มีการประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อม มีมติจากที่ประชุมให้มีการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ โดยจัดการเรียนการสอนแบบสลับกลุ่มนักเรียน จะมีการแบ่งนักเรียนแต่ละห้องออกเป็น2กลุ่ม ได้แก่ กลุ่ม A และกลุ่ม B เช่น วันจันทร์กลุ่ม A มาเรียนที่โรงเรียน กลุ่ม B เรียนที่บ้านโดยการเรียนรูปแบบทางไกล วันอังคารกลุ่ม B มาเรียนที่โรงเรียน กลุ่ม A เรียนที่บ้านแบบทางไกล มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ และแนวทางการเตรียมความพร้อม การจัดการเรียนการสอนวันเปิดภาคเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และนำเสนอผลการเตรียมความพร้อม ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ เมื่อได้รับการอนุมัติให้เปิดเรียนได้ โรงเรียนจะดำเนินการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้นโยบาย 6 หลัก 6 เสริม 7 มาตรการเข้มงวดอย่างเคร่งครัด แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จะส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน แต่โรงเรียนหัวหินของเราได้มีมาตรการเตรียมความพร้อม ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ทั้งรูปแบบออนไซต์และรูปแบบทางไกล โดยผู้เรียนทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนการสอนได้ และคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนมากที่สุด สอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า ในปีการศึกษา 2564 จะเป็นปีแห่งความปลอดภัยในสถานศึกษา
จาก VTR ของโรงเรียนบ้านทรายขาวครับน้องแงครับ
ค่ะ
ทางโรงเรียนนะครับได้มีวิธีการบริหารการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิด -19 นะครับมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อปรับภูมิทัศน์ในโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียนครับ
ค่ะ
และยังได้มีการจัดการเรียนการสอนผ่าน LINE Meeting อีกด้วยครับน้องแง
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเป็น VTR การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียนหัวหินค่ะพี่มีน
ครับ
ทางโรงเรียนนะคะได้มีมาตรการและได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนนั่นเองค่ะ
ครับผม